สวัสดีครับ วันนี้นะครับก็จะเรียนมามะนะครับมามะนะครับความหมายนะครับมันคล้ายกับรูปเตสภาพในคลิปที่แล้วนะครับดูคลิปที่แล้วก่อนแล้วก็มาที่นี่นะครับก็จะเปรียบเทียบกันได้ว่ารูปเตสภาพกับมามะนะครับมันต่างกันยังไงวิธีใช้เหมือนกันไหมหรือต่างกันไหมอะไรอย่างนี้ เทสภาพนะคะมันใช้ได้แค่รูปเตเท่านั้นแต่ว่ามามะนะคะมันใช้ได้หลายหลายอย่างว่าคำกริยารูปตะในคำคุณศัพท์อีคำคุณศัพท์นะต้องใส่นะเพิ่มและคำนามโนด้วยนะครับก็ที่สำคัญที่สุดคือโคเรโตโคเรเดสที่สำคัญคือสองอันนี้ที่ออกข้อสอบนะครับสองอันนี้นะครับแต่ว่านอกจากนั้นก็คำคุณศัพท์อีคำคุณศัพท์นะนะครับมันค่อนข้างน้อยแต่ว่าก็ใช้นะแต่ว่าไม่น่าจะออกข้อสอบแต่รูปในก็มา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 กันนะก็อาจจะมีก็ได้แต่ว่าที่สำคัญนะครับพวกเราจำไว้ว่ารูปตะกับนามโนมามะนะคะอันสองอันนี้สำคัญถ้าในข้อสอบ เอ็น สี่ นะครับมีมามะแล้วก็วงเล็บอะไรอย่างเงี้ยวงเล็บมามะอย่างนี้เราก็รูปตะกับนามโนรูปตะกับนามโนนะคะแต่รูปในก็ใช้ได้คำคุณศัพท์ไม่ต้องสนใจก็ได้ อ่ามามะนะครับใช้เมื่อต้องการกล่าวว่าทำอีกสิ่งหนึ่งขณะที่อยู่ในสภาพหนึ่งซึ่งเป็นผลจากการกระทำบางอย่างโดยไม่ได้เปลี่ยนแปลงสภาพนั้นก็เหมือนครั้งที่แล้วเนาะใช่ไหมครั้งที่แล้วนะครับเราก็เรียนรูปเตสภาพใช่ไหมเช่นข้าเสาซัชเตอยู่ในสภาพนั้นไปโรงเรียนอะไรอย่างนี้บอกสภาพตอนที่ทำกระทำกริยาอย่างหนึ่งอืมอาจจะแปลว่าโดยですよねไปโรงเรียนโดยการร่มอะไรอย่างนี้ใช่ไหมอืมอันนี้ก็เหมือนกันเนาะทำอะไรสักอย่างนะครับในขณะสภาพนั้นทำอะไรสักอย่างแล้วก็อยู่ในสภาพนี้นะคะสภาพนี้ไม่มีการเปลี่ยนแปลงนะคะอยู่ในสภาพนั้นทำอะไรสักอย่างข้าเสาซัชเตการร่มแล้วก็อยู่ในสภาพนี้ไปโรงเรียนใช่ไหมอืมและมาม่าก็เหมือนกันมาม่าก็อยู่ในสภาพนั้นですね例えば見てดูสิ立ったまま寝ているよนอนอยู่ですよね立ったままก็これまあอยู่ในสภาพですよねบรรยายสภาพですからอยู่ในสภาพยืนยืนแล้วก็อยู่ในสภาพนั้นหลับอย่างนี้อันนี้คือ立ったまま寝ていますよねเอาแล้ว立って寝ていますไม่ได้หรอก็ได้นะครับแล้วเทกับมาม่าต่างกันยังไง例えばこれエアコンをつけたまま会社に来てしまいましたですよねก็มาบริษัทนะครับมันรู้สึกแย่ว่ะしまいましたรู้สึกしまいましたรู้สึกแย่ですよねมาบริษัทรู้สึกแย่นะはいอยู่ในสภาพเปิดแอร์ですねこれわかりますかままสภาพですよねโดยสภาพไม่เปลี่ยนแปลงคือเปิดแอร์นะที่บ้านนะและอยู่ในสภาพนั้นนะครับโดยสภาพนี้ไม่ไม่มีการเปลี่ยนแปลงฉันนะมาบริษัทถ้าเป็นภาษาไทยก็พูดยังไงมาบริษัทโดยลืมปิดแอร์อะไรอย่างนี้ถ้าเป็นภาษาไทยน่าจะพูดแบบนี้นะครับอยู่ในสภาพเปิดแอร์ทิ้งไว้น่ะฉันมาบริษัทรู้สึกแย่ลืมปิดแอร์ต้นใจค่าไฟเยอะอะไรอย่างนี้ちょっとภาษาไทยนะคะอาจจะไม่มีคำแปลดังนั้นตรงนี้ไม่ผมไม่ได้เขียนคำแปลเพราะมาม่านะคะไม่มีคำแปล ทำอันนี้แล้วก็อยู่ในสภาพนั้นโดยไม่ได้เปลี่ยนแปลงสภาพนั้นทำกับทำกริยานี้ต่อไอ้นี้นะครับこれもยืนแล้วก็อยู่ในสภาพยืนนอนต่อนอนเลยใช่ไหมอืม อันนี้คือままですแต่ว่ารูปเทก็เป็นอย่างนี้ไง傘を差しますกางร่มแล้วก็อยู่ในสภาพนั้นไปโรงเรียนใช่ไหมก็เหมือนกันแล้วต่างกันยังไงรูปเทกับままให้これですปกติใช้เมื่อทำอะไรบางอย่างโดยที่ยังค้างการกระทำอีกอย่างที่ไม่ควรทำですねที่ไม่ควรทำหรือปิดไปจากที่ควรจะเป็นเอาไว้はいこれがままですままนะครับปกติไม่ควรอยู่ในสภาพนั้นทำอะไรสักอย่าง例えばこれですね立ったまま寝ているよこれ立って寝ているよก็ได้แต่ว่าอันนี้ควรจะใช้ままมากกว่าเพราะว่าปกติเวลานอนนะคะอยู่ในสภาพยืนนะนอนไหมก็ไม่เนาะอืมคือこれですねผิดไปจากควรจะเป็นปกติเวลานอนนะต้องนอนอืมแต่ว่าเขาน่ะมันยืนอยู่ในสภาพยืนแล้วก็หลับใช่ไหม例えばこれエアコンをつけたままอยู่ในสภาพเปิดแอร์นะคะฉันมาโรงเรียนและสภาพนี้นะสภาพที่ทิ้งเอาไว้อย่างนี้นะครับเป็นสิ่งที่ควรจะเป็นไหมก็อันนี้คืออันนี้เป็นสิ่งที่ไม่ควรจะเป็นใช่ไหมครับแสดงว่าอันนี้ใช้ままดีกว่าエアコンをつけて会社に来てしまいましたก็มันแปลกๆนะครับดังนั้นままนะคะเป็นสภาพที่ไม่ควรเป็นดังนั้นมักจะใช้คือกับอันนี้ก็รูปてしまいましたแสดงความรู้สึกเสียใจอะไรนี้นะอืมはいという感じです。これがข้อแตกต่างระหว่างรูปเตกับままนะคะเทสภาพままสภาพはい、じゃあ見てみましょう。これ、パジャマを着て学校に行きました。ก็ไปโรงเรียนですね。โดยใส่ชุดนอนです。パジャマชุดนอนですね。はい、これ、ใส่ชุดนอนอยู่ในสภาพชุดนอนนะคะและโดยไม่เปลี่ยนแปลงสภาพนั้นแสดงว่าอยู่ในสภาพใส่ชุดนอนนะคะไปโรงเรียนให้กรณีนี้ใส่着てหรือ着たままอันไหนดีครับはい、これはこれですね。着たままです。ควรจะใช้着たままเพราะว่าใส่ชุดนอนไปโรงเรียนนะมันไม่ได้เป็นปกติเนาะอืมคือ สิ่งที่ไม่ควรทำですよね。うん。じゃあถ้าตรงนี้นะครับเป็น例えば制服はい、制服ถ้าตรงนี้เป็น制服ชุดนักเรียนนะคะชุดเครื่องแบบใส่ชุดนักเรียนอยู่ในสภาพนั้นไปโรงเรียนนะครับ ควรจะเป็นหรือไม่ควรเป็นก็ปกติเนาะแสดงว่าใช้คำบ่ง着てですよね。制服を着て学校に行きました。着たままมันแปลกๆเพราะว่าอันนี้เป็นเรื่องปกติอืมไม่ได้ผิดอะไรでも例えばここに昨日と同じ昨日と同じ制服を着てอะไรอย่างนี้เมื่อวานใส่ชุดนักเรียนแล้วก็นอนเลยหลับเลยแล้วก็ใส่ชุดนักเรียนของเมื่อวานนะคะไปโรงเรียนถ้าเป็นอันนี้ก็ใช้着たままดีกว่า ไม่กว่านะสิ่งปกติต้องเปลี่ยนชุดนักเรียนใช่ไหมแล้วถ้าここパジャマชุดนอนเหมือนเดิมนะและตรงนี้เป็นคอมบินิ コンビニはい皆さんคิดยังไงはいこれใส่ชุดนอนนะครับไปร้านสะดวกซื้อไปเซเว่นですよねไปเซเว่นนะคะโดยใส่ชุดนอนですよねでถามคนญี่ปุ่นนะคะส่วนมากคนญี่ปุ่นตอบข้างล่างใส่ชุดนอนไปเซเว่นเหรอมันไม่อายเหรออย่างนี้อืมปกติคนญี่ปุ่นนะคะอยู่ในสภาพใส่ชุดนอนนะไม่ออกไปข้างนอกแต่ว่าคนไทยอาจจะตอบข้างบนก็ได้เนอะผมเห็นบ่อยในเซเว่นนะมีคนที่ใส่ชุดนอนนะมาซื้อของที่เซเว่นอย่างเงี้ยที่ไทยอาจจะปกติก็ได้อืมแต่ว่าถ้าถามคนญี่ปุ่นน่าจะตอบข้างล่างแต่คนไทยนะคะก็ได้สิใส่ชุดนอนไปเซเว่นไม่อายมันปกติอยู่แล้วไม่ได้ไม่ได้เป็นสิ่งที่ไม่ควรทำก็เลยใช้ข้างบนก็แล้วแต่อืมですはいこれがข้อแตกต่างระหว่างรูปเตสภาพกับรูปตะままสภาพเข้าใจไหมครับอืมแต่เวลาเราสอบนะคะจำไว้ว่าままใช้กับรูปตะหรือว่านามのままですねでนามのままนี้นะคะส่วนมากเป็นเครื่องแต่งกายนะคะอย่างเช่นเสื้อこれですねこれパジャマ例えばไปเซเว่นนะคะอยู่ในสภาพパジャマนะถ้าใช้นามคำนามนี้นะคะパジャマのままก็ได้อืมパジャマのままอยู่ในสภาพนะคะใส่นะไม่ต้องพูดก็ได้ก็รู้อยู่แล้วว่าอยู่ในสภาพชุดนอนนะคะไปเซเว่นอะไรเนี่ยก็รู้อยู่ว่าใส่ชุดนอนอยู่แล้วอืม制服のままก็ได้ですがまあจำไว้ว่าน้ำのままนี้นะคะปกติเครื่องแต่งกายเสื้อเสื้อนะคะโดยละคำว่าใส่โอนะคะมาที่สำคัญคือこれですねรูปตะこれですまあこれもですねรูปตะกับรูปในままเวลาสอบนะคะนักเรียนมักเข้าใจผิดว่าใช้กับรูปพจนานุกรมเพราะว่าสภาพเนาะแต่ว่าอันนี้คือรูปทะですรูปตะまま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 นะโอเคはいこれがสภาพですねก็คำที่แล้วรูปเตสภาพแล้วก็คำนี้ใช้ままสภาพですねโอเคไหมครับอันนี้ก็ออกข้อสอบ เอ็น ซี ข้อสอบแพทนะบ่อยมากด้วยจำไว้นะคะในชีวิตประจำวันก็ใช้บ่อยมากค่ะはいじゃあ終わりましょうสวัสดีครับ。